อ่านออกแล้วไง
อ่านไป
อ่านออกแล้ว
ใคร
รู้แล้วต้องอ่านอ่านออกแล้วไง อะไร
รู้แล้วต้องอ่านอ่านออกแล้วไงอ่านไปแล้วไง
อ่านไปก็เท่านั้น
ไปนู่น
ใครอ่านข้อความที่อยู่บนป้าย ตรงนู้นได้ก่อน
เอาละครับและนี่ก็คือแผ่นป้ายที่ต้องส่องนะครับยืนประจำที่อย่างพร้อมเพรียงเลยครับอ่าเลือกกล้องส่องทางไกลที่ถูกชะตาถ้าพร้อมแล้วก็ลุยเลย
ส่องดีๆส่องดีๆ
ไม่เห็นไม่เห็น
ไหนๆเห็นอะไรไหมดูดีๆดูดีๆเอากล้องชิดติดตาได้ยิ่งดีเลยนะครับมันจะได้เห็นชัด
ๆโดยใช้กล้องนะ
มามามาส่องให้ดีๆเอาถ้าไม่ชัดก็ชิดตาได้อีกเอา
รู้แล้วว่าต้องอ่าน
อะไรอ่ะ
อ่านแล้วออกไหม
ออก
แล้วต้องอ่านอ่านเราออกไหม
อย่าลืมนะใครอ่านได้ถือว่าชนะไปนะครับ
เห็นหรือยังอะไรอ่ะ
เอาละครับตอนนี้เราได้คนชนะในเกมนี้แล้ว
อ่านออกแล้วไง
อ่านไป
อ่านออกแล้ว
ใคร
รู้แล้วต้องอ่านอ่านออกแล้วไง อะไร
รู้แล้วต้องอ่านอ่านออกแล้วไงอ่านไปแล้วไง
อ่านไปก็เท่านั้น
ใครมีวงกลมสีดำที่ตารับไปหนึ่งกะโหลก
ก็
มีมีป่ะ
มีไหม
มีเหรอผมมีป่ะ
รอดเหรอ
รอดพี่สองคน กูไม่น่าหยิบอันนี้เลยตอนแรกกูจะหยิบอันนี้แหละ
โอ้อันนี้กูจะไปอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ไม่แล้วของของผมมีเว้ย
กูว่าแล้วตาเปียก
ๆสรุปนะครับเกมนี้สองคนนะครับที่โดนกระโหลกเพิ่มไปนะครับ
กูก็ว่ามันมองไม่เห็นเลยนะ
ไว้และเซง
เฮ้ยมีคนรอด
แต่มีคนรอดเพราะว่ามีคนรู้ตัวก่อน
รอดบุดหวิดเหรอ
บุดหวิด
ไม่ผมจับแล้วแบบเอ้ยทำไมมือกูเลอะวะ ไม่ใช่ละอะไร
แล้วคุณก็เลยไม่ส่องเลยเหรอ
ใช่ไม่ส่องเลย
ไม่ฉลาดแล้วกูอะมัวแต่อ่านอ่านอ่านไม่ตอนแรกอะตอนแรกอ่านอยู่อย่างนี้นะ
กูอ่านไม่เห็นกูกด
มือ กูอยู่อย่างนี้เลยกูตั้งเป็นแคมป์เลยเมื่อกี้
ไม่แล้วคนที่อ่านได้พี่สองคนด้วย
ใช่แล้วเป็นสองคนที่อ่านได้
ไม่แล้วคุณมีความรู้สึกว่ามันเปียกๆไหม
เปียกแต่ว่าตอนแรกตอนแรกนึกว่าตื่นเต้นมองไม่เห็นแล้วเหงื่อมันออก
แล้วมันแบบมันเคืองตามีติดตาไม่รู้อะ
และแย่ที่สุดคือกูหันไปมองหน้าไวโบแล้วกูขำไม่หยุดเลย กูขำใหญ่เลย และไอ้นี่เห็นดวงกูก็ไม่พูดเลยเลย
ไม่กูจะพูดยังไงกูนึกว่ากูมีเหมือนกัน
นอนนอนไม่หลับก็ไม่บอกช่วงนี้ เอาละครับ ตอนนี้มาอัปเดตจำนวนกะโหลกกันดีกว่านะครับ ว่าแต่ละคนสะสมไปแล้วกี่กะโหลกครับ เลโอหนึ่งกะโหลก ซิง สองกะโหลก ไว้สามกะโหลก ม่อนหนึ่งกะโหลก
หนึ่งครับ
เคหนึ่งกะโหลก นานิโอ้โห คนเดียวเลยศูนย์กะโหลก พร้อมหนึ่งกะโหลกและพี่โอมศูนย์กะโหลกครับ
หนึ่งกะโหลกครับ
โอ้โห แสดงว่าตอนนี้คือนานิกับโอมดวงยังดีอยู่นะ เขาเรียกว่าดวงยังแข็งนะครับ แต่ว่า
ไม่แน่หรอก
อะไรนะ
ไม่แน่หรอก ไม่เราอะไม่แน่หรอก
ไม่ อันนี้ไม่ใช่ไม่แน่ล็อก อันนี้ไม่น่าล็อต